พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเด้อแม่เพชรโชคไปถิ่มขยะ มาทำงาน เขากำลังสิตัดถิ่มพี่น้อง แม่เพชรโชคเสียดายผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศใบชมพูนะคะ นี่กระทุงหนึ่งแน่นแอดแตดหอมมากนั่นมัวไปอีกหอบหนึ่งนี่พี่น้องนี่ เขาตัดทิมพี่น้อง อยู่หน้าตึกเออจิเหลียงสวนลุ่มพี่น้อง งามงามเบิ่งไหมเสียดายเด้ก็เลยว่า อันนี้ก็นักขนาดนี่ เต็มไอ้เนี่ยเอามาโชว์พี่น้องเอามาโชว์เอามารีวิวนะคะ รีวิวให้ดูนะคะ ผักอีเลิศแก้ท้องผูกลดความดัน สรรพคุณดีมากอ่อมบักหอย บักอ่อมบักหอยจูบแซ่บแซ่บอ่อมเนื้อพี่น้องหลายผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาตัดทิมหอบประวัติว่าไว้เลย หลายโพดหลายโพเป็นคนเห็นผักและสะอ่อนเด้อพี่น้องสะอ่อนน้ำผักอยู่กรุงเทพนั่นทานี่มีแต่ซื้อเด้อพี่น้องอันนี้เขาตัดทิมเขาตกแต่งต้นไม้เขาสวยงามมาก งามหลายเขาปลูกเขาว่าเขาฉีดฮอร์โมนแบบพวกฮอร์โมนไข่นะพี่น้อง ฉีดฮอร์โมนไข่ฉีดพวกอ่าเหมือนแบบว่าเฮ็ดน้ำหมักอะนะเขาก็พ่นทุกอาทิตย์เพิ่นว่าไอ้ถามคนสวนอ่ะ มันก็เลยงามพี่น้องเบิ่งไหมถ้าบ้านนอกเฮาอะเกิดตามขี้สีกเนาะตามขี้สีกหลังห้องน้ำอ่ะเว้าง่ายๆซะในกรุงเทพบ่แม่นได้นี่หน้าตึกดิพี่น้อง ข้างๆถนนพระรามสี่นะคะ อยู่ข้างสวนลุมเปิดบ่เคยเห็นผักอีเลิศงามปานนี้ในกรุงเทพส่วนมากเสในต่างจังหวัดเฮานั่นในขี้สีกนะหลังห้องน้ำบ้านข่อยนะงามขนาดเด้พี่น้องมาเด้อไผอยากได้ไผสะอ่อนน้ำข่อยมามามาข่อยสิเอาไปออมบักหอย ออมเนื้อกินว่าไปละเนื้อก็บ่กินเนาะพี่น้อง ค่ะแค่นี้เด้อค่ะ มารีวิวให้เบิ่งสะออนผักอีเลิศแห้งอ่อนซ่อนแห้งแห้งจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าในกรุงเทพของฟรีก็มีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ